ใช่ไหมพี่ครับสวัสดีสวีดัตยามเย็นเพื่อนๆที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะวันนี้กับน้องเนว สถานที่ตั้งไหนครับ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนเมืองสวนกุหลาบพี่อยู่2 กิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเรากันได้ครับพี่
นี่ถือผ้าตลอดเวลาเลยฮะโอ้โหเรานี่มันสุดยอดจริงเลยฮะวันนี้มีอะไรมาฝาก FC น้องเนว
วันนี้เรามีเป็น Nissan Navara ปี 2018 เป็น 2.5 ดีเซลด้วยนะครับพี่
สุดยอดเลยเนาะ
ครับผม
และที่สำคัญเลยนะน้องนิวมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วในเล่มทะเบียนเนี่ยลำดับที่1เลยนะครับไม่ได้ซื้อมาจากไฟแนนซ์นะซื้อมาเงินสดเลยนะครับลำดับที่1เลยไม่มีจากไฟแนนซ์นะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นลำดับที่1เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเพื่อนๆวันนี้นะครับผมเรามีเป็น Navara นะครับ 2.5 นะครับดีเซล สวยๆเลยปี 2018 นะครับมือเดียวป้ายแดงในเล่มเลยนะครับ รถสีสันสวยมากนะโอ้โหเพื่อนๆ ปี 18 นี่ก็ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ สีสันเนี่ยบอกเลยว่าริ้วรอยหาไม่เจอเพื่อนๆขนแมวขนนกนะครับขน ยีราฟนกเพนกวินอะไรไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับดูซะก่อน สวยงามตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะครับแม็กไลเนอร์ก็สวยสะอาดนะครับ ดูซะก่อน โหคันนี้ก็ถือว่า รถสวยเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะสีสันนี่ริ้วรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ สะอาดสะอ้านเนี่ยอย่างมากๆเลยนะครับ นี่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับไฟเฟยสวยสะอาดนะ เพื่อนๆนะครับ แม่นะครับไฟหน้ากระจังหน้านะครับพวกนี้ก็สะอาดสะอ้านหมดเลยนะครับ คือถือว่าใช้รักษารถมือแรกอะครับไม่น่าจะช้ำอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวมาดูภายในก่อนนะครับถือว่ายังสวยอยู่นะครับ แผงประตูเนี่ยคือสะอาดสะอ้านเลยนะครับไฟเบอร์ทุกชิ้นไม่มีแตกนะครับแล้วเบาะเนี่ยก็เบาะหนังเดิมเลยนะครับ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับเครื่องเสียงเป็นไงฮะขอฟังสักนิดนึง รถติดชึ่งนะครับไมล์ประมาณ 200,000 นะครับเศษๆ นะครับโอเคนะครับแล้วก็เป็นตัว ABS Airbag คู่ด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับช่องแอร์เรียบร้อยนะครับเบาะไม่มีขาดแต่อย่างใดนะ แล้วก็หัวเกียร์นะครับฟอนต์กลางก็ยังสวยงามอยู่ถือว่าเรียบร้อยนะครับมากๆดูฝั่งนู้นกัน แผงข้างประตูฝั่งนี้ก็สวยสะอาดเพื่อนๆนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำแต่อย่างใดนะครับรถสวยมือแรกเลยนะครับแล้วก็ ABS Airbag ด้วยอย่างที่บอกเลยนะฮะ เนี่ยครับ แม่แหลมๆสวยๆฟอนต์เฟิร์นก็สะอาดสะอ้าน รถเดิมนะครับนี่ นะครับอันนี้สามารถปรับได้ใช่ไหมยกตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถยกได้ เดี๋ยวขอดูแม่แรงหน่อยอ๋อนี่ยังมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่เลยนะครับโอเค สามารถยกอีกนิดนึงนะครับปรับได้ไหมปึ๊บอ๋อพิงลงไปอีกนี่ กว้างขวางนะครับ บันไดเหยียบนะครับทุกอย่างก็ถือว่าโอเคสวยเดิมอ่ะจริงๆเพื่อนๆเงางามเสียเหลือเกินนะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่า ห้องเครื่องสวย สะอาดมากๆนะ ดูซะก่อน โอ้โห เครื่องสะอาดเอี่ยมเรียมกิ๊บๆเราแค่ทำความสะอาดเองนะยังไม่ได้ทำอะไรนะคันนี้แล้วเพื่อนๆสติกเกอร์นะครับมาเดิมหมดเลยโอเคเรียบร้อยน้องนิวโหนี่ก็ เย็นอีกแล้วนะครับ รถเข้าอีกหลายคันเลยเพื่อนๆคันนี้ไม่แพงเลยนะฮะบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเนาะ แม่สวยจริงๆนะครับมาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋าเพื่อนๆ กับนิสสันนะครับ Navara นะครับ คันนี้เป็น single cab นะครับหัวเดียวสวยๆเลยปี 2018 นะฮะมือเดียวป้ายแดงในเล่มทะเบียนเลยนะครับผม แล้วก็เจ้าของลำดับที่1กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ รถสวยๆเลย เพื่อนต้องรีบมาจับจองกันนะครับออกรถ 1,000 บาท นะครับออกได้ทุกอาชีพ นะครับ สวยจริงๆนะครับ ขนาดข้างนอกมืดๆยังแอบเงาเลยนะจริงๆสวยจริงๆ เรียบร้อย คันนี้ เท่าไหร่ดีขับมาเป็นไงบ้างรถเครื่องเกียร์ดีเนาะ
ใจดีพี่
มือแรกก็บอกเลยว่าสุดยอดจริง
เอาไปหาเงินแน่นอนพี่
ได้อยู่เนาะสบายๆเลยนะครับรถปีใหม่ๆมันก็มีชัยกว่าครึ่ง
ใช่ครับพี่
คันนี้เท่าไหร่ดีน้องนิว
คันนี้จะไปที่225,000 บาทพอพี่
ออกรถ
แล้วก็เช่นเคยออกรถ1,000 บาทครับพี่
สบายๆเลยนะ
ครับผม
ผ่อนไม่น่าจะ 4-5 พัน 4 ปี
แค่
5 ปีสบายๆ
ใช่ครับพี่แค่นั้น
นะครับโอเคเอามาฝากกันนะครับมือเดียวป้ายแดงไม่ได้ฝาก FC ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้หารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้เลือกชมเลือกสรรกันมากมาย
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม